งวดนี้ก็สำเร็จปู่ได้คัดคน ผมบอกแล้ว ผมบอกอยู่ตั้งแต่งวดก่อนแล้วว่า งวดนี้ปู่ได้คัดคน ถ้าเหลือแต่คนที่ศรัทธา คนที่ไม่ถูกหวยก็มา เดี๋ยวปู่จะให้เองคือจังแปดงวดที่ผ่านมานี่มันบ่ดัง คนกระท่าทายว่าอุ้ยมึงคัดคนยังดูแท้เป็นยังไงล่ะครับบัดนี้เต็มเต็มๆครับ อืมพอคัดแล้วงวดนี้มันก็สิดังอีก
ครับ
ดังอีกคนท้าทายหลายเฮากับเบาๆบัดนี้เฮาเบาๆเฮาก็จะรอจังหวะที่ปู่เราคัดอีหลีอ่า
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ขอให้ปู่มาอีก อ่าทำมาอีกพี่น้องจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เปิดใจเลยบ่
เปิดใจเลยครับ
เปิดใจให้ขี่เราแน่บ่แม่เด้อคนเราเปิดใจเด้อนะเพราะงวดนี้ ปู่คัดคนครับ ผมพูดคำแรกขึ้นเลย ปู่คัดคนอีหลีทำให้เห็นจริง ได้รู้จริงว่าคัดคนจริงๆ อย่างที่ผมบอก งวดที่มันดัง ๆ อ่ะ คนมาเพราะกระแสก็เยอะ คนไม่ศรัทธาก็เยอะ ผมก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นเอง ทีนี้งวด อ่าที่ผ่านมาเช่นสิบหกพฤศจิกาเนี่ย ปู่ให้เขาแค่รูดศูนย์แล้วก็กลับหัวงวดนี้ผมเลยขอตรงๆคนกับมาเม่นว่างวดนี้ปู่มึงคัดคนอีกไหมก็คัดคนครับ ผมเลยบอกว่าพี่ปู่คัดคนนะครับ คนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้งวดนี้พี่อย่าตาม เขาก็มาเม่นว่าไม่ตามหรอกเพราะหมดเยอะกูไม่เชื่อมึงแล้วอ่ะพี่อย่าตามเดี๋ยวเรารู้กัน
ค่ะ
ปรากฏว่าเพราะเราว่าตามครับเก้าหนึ่งเต็มเต็มเก้าบนเก้าล่าง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
อ๋อ ครับ
เนี่ยปู่คัดคนคือประจักษ์เลยว่า มันก็มาเม้นอีกว่าฟุกอ่ะแล้วแต่สิคิดเลยตาผมก็ฝากไว้ว่าบ่เสือบ่ศรัทธาอย่าตามครับแม่นตามไปปู่ก็บ่ให้คนยังเศร้าดอก
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นและก็ได้พิสูจน์แล้ว ถ้ารับไปสิบเอ็ดงวด เราเข้าไปทั้งสิบนะหลุดแค่งวดที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วงวดเมื่อกี้ก็เก้าหนึ่งนี่เป็นตัวที่ผมชอบ อ่ะบักกุ้งเน่าเอากับผ้าไปให้แล้วพอบตลฝันเห็นงูแยกงูในงูหน่อยมีอันกับง่อยกับหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเขายังว่าอยู่อ่าบนล่างเลยนะคลิปนั้น
ค่ะ
ช่องพี่อ๋อนะผมไปดูเมื่อคืนดูช่องไหนนี่แหละ นั่นแหละครับก็งวดนี้ก็สำเร็จปู่ได้คัดคน ผมบอกแล้ว ผมบอกอยู่ตั้งแต่งวดก่อนแล้วว่า งวดนี้ปู่ได้คัดคน ถ้าเหลือแต่คนที่ศรัทธา คนที่ไม่ถูกหวยก็มา เดี๋ยวปู่จะให้เองคือจังแปดงวดที่ผ่านมานี่มันบ่ดัง คนกระท่าทายว่าอุ้ยมึงคัดคนยังดูแท้เป็นยังไงล่ะครับบัดนี้เต็มเต็มๆครับ อืมพอคัดแล้วงวดนี้มันก็สิดังอีก ดังอีกคนท้าทายหลายเฮากับเบาๆบัดนี้เฮาเบาๆเฮาก็จะรอจังหวะที่ปู่เราคัดอีหลีอ่า
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ขอให้ปู่มาอีก อ่าทำมาอีกพี่น้องจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่ครับ โอ้เจ็บข้อเลยผมมีอย่างไม่เสียงมามีนะครับ
คูณ
ดีใจหลายเมื่อวานเจ็บคอเลยบ่อาจารย์
ดีใจร้ายครับแล้วก็เก้าเรามาบนล่างเลย แล้วก็เป็นเก้าหนึ่งเป็นตัวที่ผมชอบ
ค่ะ อาจารย์บอกว่าขอให้ร่างมาก่อนเด้อปู
ผมก็พูดทุกคลิป อ่าล่างมาก่อนนะปูเด้อบางคนมาเม้นว่าแม่นหลังหวยออกงอหาแต่น้ำมาบอกเนาะ
ค่ะ
ไปดูคลิปเราเนาะ
ไม่ดูคลิปนะครับ
ปล่อยตั้งแต่วันแรก
บัตรตอนเลขเขาบ่เขาโอ้โห มาเต็มเลยได้มาด่าผมงวดนี้มาด่าเนี่ยเด้อมันบ่ชินแหมครับ
ค่ะ อ่า
มันไม่ชินงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ด่าผมตอนแรกผมก็ทำใจว่าได้หลังๆผมรู้สึกดีป่ะเออคนด่ากะบ่ยังถือว่าเป็นเรื่องเป็นบททดสอบงวดนี้คนที่เคยเม่นแค่ผมมาคันมาอยู่มาได้เด้องวดเขาก็มาขอบคุณมาชมผมนำบ่แม่นงวดรุดเนี่ยล้อซ้ำอย่างเดียวคือยังบอกล่ะ
เวลาเขาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
ปู่คัดคน ก่อนเลขจะออกมือนึงมาเม่นผมงวดนี้ปู่คัดคนอีกไหมล่ะอ้างอีกไหมก็อ้างว่าล่ะบัดนี้ก็เข้าครับนี่แหละคัดคน
ค่ะ
ว่าจะเจ้าอย่าซื้อถือทุกงวดครับผมบอกซื่อๆซะ
ครับ
อาจจะถือก็ได้หรืออาจจะผิดก็ได้เพราะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหน
ค่ะ
นะครับเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าแค่นั้นนะครับเรื่องเลขมีเข้ามีหลุดชอบก็ตามอาชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะนะครับเนาะก็การด่ากันนี่ก็ถือว่าเสมอกันแล้วหายกันเจ้ากันซะให้จบลงไปตรงนี้ครับงวดนี้กะงวดนี้ได้คำด่ามาใหม่คือไอ้แม่นหลังหวยออก
ครับผม <laughs>
หลังจากที่หวยออกแล้วอาจารย์ได้เอ่อ
อ่ะทำไมเขาแม่นเขาเม่นแบบอาจารย์
พูดไว้ว่าจะบนว่าอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็บนก็จะมีแห่แก้บนนะแห่แก้บนแล้วก็แก้บนส่วนตัวก็เป็นลากลำโพงของเรา
ครับ
กับทีมงานเราแค่นั้นที่ลากปั๊บปั๊บตามสเต็ปนะครับส่วนผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้คนไปซื้อก่อนนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
พอซื้อแล้วผมก็สิขออนุญาตไปจุดธูปคนเดียวแหละจังสิมายกมือแกแดแกแดให้ครับอ่าแล้วก็บนใหญ่เนี่ยเรากำลังประชุมกันว่าจะเอาวันไหนหรือว่าอ่าเดี๋ยวที่ถามปูว่าปูสิเอาบ่อ่าเพราะว่าปูสิรู้สึกว่าวุ่นวายบ่อ่าหรือว่าปูสิเอาจังสิครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าอาจารย์ต้องถามปูเบิงกร
อืม แมนแมนเดี๋ยวมันมาเข้าฝันดอกครับ
จะให้คำตอบเนาะค่ะเนาะ
อ่าเข้าฝันแล้วก็เดี๋ยวแปลฝันออกนะครับแต่ว่ากันมาปุ๊บอะวันนี้เราจะจัดระบบดีกว่าเดิมอาจจะแห่แค่ตรงนี้ไปนี่เดี๋ยวผมไปขี่มาคนเดียวจากหน้าอำเภอแบบนี้จะสะดวกกว่าผมว่าจะได้แบบ
อ๋อ มันจังบ่เมื่อย
ที่เดียวเลยเนาะ
แม่นที่เดียวเราก็มามาขึ้นถ่ายญี่ปุ่นโลดจังสิครับอ่าแล้วก็จะย่างมากราบปูเพราะเขาขวางถนนชาวบ้านมัน
ให้เขามามวนอยู่พี่เลยบ่ค่ะอาจารย์
ใช่ใช่
รบกวนการจราจรครับ
ค่ะ
แต่มันก็ดูอลังการ
อ่าแต่ดูลังการเนี่ยอาจจะเดินสักนิดหน่อยก็ได้ครับเพื่อบึ้มนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อาจารย์หลายหลายงวดที่ผ่านมาเจ๊ตังเคยมาถ่ายอาจารย์ตั้งหลายคลิปหลายครั้งแต่อาจารย์ไม่เคยฝันแล้วอาจารย์มาฝันเนี่ยสามงวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
งวดนี้ฝัน ฝันเอาฝันเอาอยู่งวดนี้ฝัน
ค่ะ
ฝันเยอะมาก
ฝันเห็นบักกุ้งก้อนไหมบ่ล่ะกะกุ้งเน่าเก้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาฝันเห็นหัวบตลกะเก้าหนึ่งฝันเห็นงูใหญ่งูหน่อยไม้เฮี้ยนแม่กะเฮาตีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดอ่า
เข้าทุกตัว เข้าทุกตัว
สมัยก่อนไม่เคยฝันแต่เท่าที่ฝันนี่มีสามงวดแล้วเนาะอาจารย์
ครับ ครับ ตามงวดแล้วก็ฝันแล้วก็แต่เราก็ไม่พยายามไม่ตีไปเลขอื่นเราตีเข้าแต่เลขเราแล้วก็มายืนยันอีกก็คือว่าฝันเห็นหัวบตลล่ะเก้าหนึ่งหลับไปที่นี่จุดปุ๊บก็ได้ห้าหนึ่งเก้า
นะ ค่ะ มั่นใจแห้ง
แม่งมั่นใจเลยบัดนี้เอ้ยผมกับลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบอ่ะคนเดียว
ค่ะ
เต็มเต็มเลย
เต็ม
แสดง
ปูเป็นไฮตรงๆนะครับ
เต็มครับ
แสดงว่า
ผู้ให้ตรงๆ
ต่อไปนี้ก็คือถ้าอาจารย์ฝันอะไรท่านผู้ชมต้องจับจุดด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับจับจุดให้ได้ อ่ะที่เขาได้งวดสี่สี่แล้วงวดที่เก้าเราหลุด
เจอกันเจอกัน ค่ะ
พี่เขาก็ไม่ได้หยุดตามพี่เขาก็ยังเชื่อและศรัทธามาไหว้เหมือนเดิม
แม่น
งวดที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เราก็สิเหมือนหลายคือผมนี่แหละ
ค่ะ
แม่นค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าอย่างคือ
กับก็ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ามันก็มีมีขึ้นมีลงเนาะค่ะ
ครับมีเขามีหลุด
คือจังจังหวะชีวิตเฮานี่ล่ะก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายเนาะค่ะ
ครับ ครับ
งวดนี้เอาขึ้นนะบอก
มานี่
ตอนนี้ก็ได้ได้ขึ้นค่ะได้ขึ้น
งวดนี้ได้ขึ้นแล้วคืออย่างผมว่าแหละปู
<laughs> ได้ขึ้นแล้ว
สบายชิวๆเป็น
ขาดคน เห็นบ่นี่
ค่ะ
บอคืออาจารย์
ปูอยากให้คนยังสีได้เพิ่นมาถือเพิ่นกับเหมือนหลายได้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นบ่เคยได้ผมเลยเพิ่นนี้แต่ว่าดวงเฮา
ค่ะ แม่นค่ะ
อาจจะมาท่านได้
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ยังตามตามจนสุดแล้วนี่ปูขาดคนเหลือเราเราก็ได้เลยบัดนี้นั่นแหละปูขาดคนแต่ว่าคนที่
ค่ะ ได้ค่ะ
ศรัทธาว่าจริงหรือว่าใจว่าจริงนี่งวดนั้นหลุดปั๊บหนีเลยล่ะก็ด่าผมพร้อมบ่มาไหวเออแต่นี่คือคนที่จะได้ครับ
ค่ะ
คนจังซี่ล่ะปูสิให้เด้อ
คนที่
อ่าสาธุนำ
ปู่
ส
เด้อ
จะให้ก็คือคนแบบนี้นะคะ
าธุครับสาธุครับ
มีความจริงใจมีความเชื่อ
ย้ำตัวเลขครับ ได้ครับเดี๋ยวผม
ครับ
ความศรัทธา
เป่าอีกจะคนกันเด้อ
ค้าขายเนาะจ้ะ
นะคะท่านผู้ชม
ผมว่าว่านี่ใกล้เหมือนแล้วเด้อนี่นะมามาทีเด้อ
ค่ะ
สาธุสาธุ
เฮง
เสือกับ
น้ำเพลิน
รวยๆครับเป็น
บูซ่า
เด้อพี่น้อง
เศรษฐีโอ้
นำถือนำอาจารย์มาตั้งแต่งวดสามศูนย์อายุอาจารย์สามสิบ
อ๋อแต่งวดที่สองนั่นน่ะ
งวดงวดสามศูนย์แล้วก็มาหนึ่งสองก็ถือแล้วก็ศูนย์สองก็ถือ
ครับสิบหกกรกฎาคม อ่าหนึ่งสองสี่หก ครับศูนย์สองแล้วก็สี่หก
สี่ สี่หกก็ได้สองร้อยยี่สิบใต้ดินงวดศูนย์ศูนย์นะก็ถือหมดหลายไปลอตเตอรี่ก็ใต้ดินกันหมดหลายแต่ว่าไม่ไม่เสียใจนะ
ครับอ๋อ ครับ อ่า อ่า
จ้ะ
บางบางบางพี่น้องว่าเจ็บหนักบอ ไม่ได้เจ็บหนักไม่ได้เสียใจค่ะเพราะว่าเขาถึงว่าน้ำเพลินหลายงวดแล้ว
ครับ ครับ
จ้ะ
ปูกับธรรมดามันก็มีหลุดมีเข่าก็วางสิแต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้เสียใจหยังบัดนี้ก็เลยว่าถ้าไปแน่อาจารย์นอบอยู่ใส่น้อหลานว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปก็ได้เพราะอันนี้น้ำมันหายไปพาไปแน่
ครับ
คอยนะเสื้อว่าปูอาอาอาจารย์นัด
ครับ
โทรศัพท์ดู ยูทูบบ่ได้เป็นงวดบางหันนะบ่ได้เบิ่งอาจารย์ไล่สดเลยบ่ได้ไปเมื่อเมื่อวันที่สามสิบไปขอหลานว่าท่านอาจารย์อาจารย์ไล่สดบอกหวยเฮาอีกห้องห้องห้องป้าไปไปฟังอาจารย์แน่เด้อ
ครับ ครับ อืม
กลับจากนั้นมาโทรศัพท์ดูได้ตลอดทุกตอนนี้ยังเบิ่งได้อยู่ข่อยยังอุ้ย
ครับ อืม ครับ
โอ้ขอพรจากปู่สิ
ปู ปูจ้าปูปูศักดิ์สิทธิ์แห้งจนโทรศัพท์บ่ได้ไปซ่อมเลย
ครับ ครับ อ่า
อ
ค่ะ
ครับ
เลยว่าอุ้ยเสือ
ื ม
ปู่มันก็
งวดนี้ก็รีบไปเอานาอันนี้ยังก็ ตลาดอันอำเภอสมเด็จอันอำเภอแม่นอันโตลุงได้สองใบเลย
ครับ อ๋อ
เมื่อเฮือนก็เลยเอ้า ตะกี้มาขั้นเมื่อวานนะโอ้หลานโทรบอกอุ้ยเลขอาจารย์เขาบ่ว่ะ
อ่า
ค่ะ
โทรศัพท์แบตหมดพอดีโทรมาอย่างเนาะแบตแบตโทรศัพท์หมดพอดี
มันโทรมาอย่างที่โอ้ เอากับว่าหูหวานดอกหยังมาเนี่ย
อืมบัดนี้เลขอาจารย์เขาได้มีหลาน คอยกับเป็นนักเอาอันหนึ่งเก้าอาจารย์เนาะนอกนั้นเอาตัวละเก้าหนึ่งเลยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
พอวางสองงวดมันบ่เข่าเนาะก็เลยบ่เป็นอย่างไม่ได้เสียใจ
ครับแมนแมนครับ ครับ
แต่
ค่ะ
ทั้งแบบตอนงวดศูนย์สองอันเบิ่งไล่สดอาจารย์กินข้าวกับสามีอาสามีว่าไปเบิ่งอีหยังสักเพิ่นเว้าอีหยังเนาะเพิ่นเว้าทั้งหัวทั้งเว้าพอศูนย์สองออกปึ๊บเอาเงินให้ไปเสียค่าพนักกิจธกสสามพันงวดมื้อนี้
อ๋อ
พ่อเจ้าอย่าหายก็เด้อแต่ว่าสิลงไปขายขายของหมู่ข่อยส่วนมาอีกแล้ว ส่วนมาน่ะข่อยจะได้ค่าหมู่ไปนะกับป้า
ครับ
เอาเงินให้หมดเลย บ่ต้องให้ข่อยว่าสิ
ค่ะ ก็ต้องให้ได้เงินยิ้มเลยวะจ้า
ข่อยว่า อืมข่อยว่าข่อยสิไปหาอาจารย์หา
ครับ
จ้า
ปูอีกบ่ต้องไปว่าข่อยเด้อพ่อ
ครับ
ใช่เลย
อื ม
ก็มาอยากมาผู้เดียวกันไผบ่มาข่อยก็มา
ผ้าไหมเด้อผ้าไหมเด้อผ้าไหม ครับ
ไปบ่มาจ้ะ
ศรัทธา ศรัทธาอาจารย์เพราะว่าอยู่บ้านน่ะสวดมนต์นำซุมื้อ
แม่ แม่คุณแม่ผู้นี้บ่เทียนของผามาว่าสิของให้
แม่นค่ะ
ผ้าไหมนั่นน่ะ
อาจารย์
เลยว่า
ผ้าแพรวา
บ่ถืออันรางวัลใหญ่เนาะสิเอามาผูกแอวให้
ผ้าไหมแพรวาน่ะ
โอ
อาจารย์เดี๋ยว้ท่ออยู่ตอนนี้มันทันได้แล้ว
จ้ะ โอ
ครับ
เฮ็ดผ้าแพร่ว่าท่ออยู่
แพงเลยราคานั่นเนาะ
ก็บ่แพงคันพอใจก็สิมาผูกให้อาจารย์
จ้ะ นั่นแหละ
ครับ
นอด
เมื่อนั้นคุณแม่
ใคร
สามหมื่น
เพิ่นพาย
ถือแล้ว
พื้นนั่น
มานั่น
งวดวันที่สิบหกกันเนาะ
ของข้อมานั่นนะคะ
ครับ
งวดวันที่สิบหกกันเนาะ
เมื่อนั้น
ครับ
มาตลอดเนี่ยก็ว่าบ่ได้สัมผัสอาจารย์คือจังซี่เพราะว่ามีแต่เปล่าตอนนี้ป้าสองคนออกไปถ่ายอยู่รถกับ
ก็เป็นผ้าสวยนะคะ
ครับ
ป้านะจ๊ะอยากคุยกับ
จ้า
ครับ
อาจารย์เพราะว่ามันมันเฮาแบบ ศรัทธาปูแน่
ครับ ครับ
บ่ได้บ่ได้บ่เชื่อแต่บ่ไม่ลบหลู่
ครับ
เชื่ออีหลีค่ะสมโทรศัพท์เบิ่ง YouTube บ่ได้คือเบิ่งได้ไม่ได้ไม่ได้บ่สะดุดเลยอ้าว
ครับ อื
จ้า
ม
เมื่อก่อนเด้ออาจารย์
ครับเดิน
จ้
โชคดีโชค
ทางปลอดภัย
า
ดี
เจอกัน
จ้า
จ้าสวัสดี
อีกครับ
เจอกันอีก
ค่ะ
เจ้าของสวนพุทธา
เนาะ จ้า
คุณแม่นะคะที่
บ๊ายบาย ตัวเลขครับ
ก็
สรุปตัวเลขย้ำนะครับย้ำย้ำบอก
สรุปนะคะตัวเลขโค้งสุดท้าย
นะครับตัวเลขก็ สิบหกธันวานะครับงวดนี้มันมีอยู่สามงวดเราได้ไปแล้วหนึ่งแล้วก็งวดนี้ถ้าเรานับตามจริงถ้าถ้านับแบบรวมๆมันที่หลุดด้วยก็จะเป็นสิบเอ็ดงวดเข้าไปสิบงวดงวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่สิบสองแต่ เราไม่นับแบบนั้นเราเริ่มนับใหม่นะครับนับใหม่ก็คือเรานับแค่งวด อ่าสิบหกพฤศจิกาแล้วก็งวดนี้ก็เป็นสองงวดติดแล้วเข้ามาสองงวดงวดต่อไปคืองวดที่สามครับปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่สาม
ค่ะ
รอบเมื่อกี้ผมใส่คำว่าให้คนซ่าฮอดดาวอังคารมันนี่ให้คนซ่าฮอดดาวพลูโตนะครับเด้อไก่ก็เราเริ่มบัดนี้เด้ออ่าอาจารย์ไม่ได้อยู่ในโลกแต่ได้ตอนนี้อยู่อวกาศกันเด้อนะครับแล้วก็ผูกคัดคนเหมือนเดิมครับ
ให้คนซาฮอดดาวพลูโต
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อ มีเข้ามีหลุดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับอ่าเป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับก็
ค่ะ
สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ฟังอีกครั้งเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งเม็ดเดียวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลขออกแล้วสามารถออกอีกได้นะครับสี่คู่ห้ามตัดออกเหมือนเดิมแล้วก็ใครรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดได้ก็คือรูด วิ่งได้เลยนะครับก็ห้าแสนเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ห้าแสน
แสนเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเข้าบนล่าง ของขวัญปีใหม่ครับก็อย่างนี้บอกครับมีเข้ามีหลุดทำให้ดีที่สุดครับก็เข้ามาแล้วสองต่อไปเป็นงวดที่สามครับปู่ได้คัดคนครับอ่า
ปู่คัดคนแล้วนะคะ
งวดนี้ก็ ลบคำคอรหาได้ผู้ใดด่าผมงวดนี้ผมลบได้หมดเลยแล้วก็งวดนี้คนที่ด่าไปไล่ลบโพสตัวเองเลยเด้อตอนนี้อย่างไรนะนะครับลบคำคอรหาได้
อายอาจารย์แล้วอันว่าค่ะ
ปูเหลือตนเนี่ยเมื่อวานผมบอกปูว่ายังแต่ลูกถือได้อีกอยู่บ่เราให้ถือได้แหละครับงวดนี้ครับ
หาปูหายา
เฮ้ยคลิปปล่อยเลขมันอ่ะ
มา
เออ
ก็ได้หลายแท้
มันก็ได้หลายแหละมันคนประจำเพิ่งหมื่นกว่าเองคลิปปล่อยเลขมันอ่ะเจ็ดหมื่นอ่ะ
เอามันไม่เคยได้จักเถื่อ ปูคัดคน
ปูคัดคนปูคัดคนแต่ว่า
น้องมัดปูคัดคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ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 
เอาจะไปกลับแล้วเหรอพี่ อ๋อสวัสดีค่ะ
มืออื่นบ่มาอีกบ่ครับ มืออื่น